เปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ ดอกเบี้ย 1.5% กรุงศรีเปิดออนไลน์ไม่ต้องไปธนาคารสำหรับคนที่มีบัญชีกรุงศรีนะ ก็จะขอแนะนำนะครับ บัญชีออนไลน์แบบไม่ต้องมีสมุดนะ แต่ได้ดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ของธนาคารกรุงศรี โดยเราต้องเปิดบัญชีนี้ผ่านแอป KMA หรือกรุงศรีโมบายแอปเท่านั้นนะ โดยที่เราไม่ต้องไปธนาคาร และเราสามารถทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยได้ทุกอย่างผ่านแอป KMA ได้เลยนะสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีของธนาคารกรุงศรีและไม่เคยเปิดแอปพลิเคชัน KMA มาก่อนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีบัญชีกรุงศรีหรือว่ามีแอป KMA พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะ ให้ไปดูในคลิปนี้เลยนะ เปิดบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ ดอกเบี้ยสูงสุด 1.5% กรุงศรีเปิดผ่านแอป KMA ไม่ต้องไปธนาคาร ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ของธนาคารกรุงศรีเนี่ยเราสามารถไปเปิดที่ธนาคารกรุงศรีได้เลยนะ เพียงแต่ดอกเบี้ยเนี่ยจะลดลงเหลือ 1.1% ต่อปี แล้วก็ต้องฝากเงินเริ่มต้นที่ 500 บาทนะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะได้สมุดบัญชีหรือสมุดคู่ฝากมาด้วยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเปิดผ่านแอปพลิเคชัน K Mobile App หรือ KMA เนี่ยเราจะได้รับดอกเบี้ย 1.5% ต่อปีเลยนะ ที่ยอดเงินฝากน้อยกว่า 100,000 บาทนะ แล้วก็ไม่ต้องไปฝากเงินเริ่มต้นด้วย คือไม่ต้องมีเงินฝากเริ่มต้นอ่ะ เปิดบัญชี0 บาทได้เลย แต่เราจะไม่ได้รับสมุดบัญชีหรือสมุดคู่ฝากมาให้นะครับสำหรับการเปิดบัญชีเนี่ยก็จะมี 2 แบบนะครับ คือการยืนยันตัวตนผ่านธนาคารอื่น หรือการยืนยันตัวตนผ่านกรุงศรี iConfirm นะ ซึ่งสามารถยืนยันได้ที่เซเว่นและสถานที่อื่นๆ ตามในรูปภาพด้านข้างนี้ได้เลยนะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอป KMA ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะ แล้วก็เข้าแอป KMA ได้เลย จากนั้นเลือกเปิดบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ออนไลน์ ขั้นตอนที่ 2 นะ ก็ให้กรอกบัญชีเบอร์มือถือ และใส่ขั้นตอน OTP เพื่อยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะ ขั้นตอนที่3เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการเปิดบัญชี ก็ให้อ่านนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างเนี่ยก็กดต่อไปได้เลย ขั้นตอนที่4เนี่ยเป็นการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ ก็ถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะ ขั้นตอนที่ 5 หน้ากรอกข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ยแล้วข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็กรอกให้เรียบร้อยให้หมดเลยนะ แล้วก็กดต่อไป ขั้นตอนที่ 6 นะครับ ก็จะให้เลือกช่องทางยืนยัน 2 ช่องทางนะครับ ยืนยันตัวตนได้ 2 วิธีนะครับ วิธีการแรกคือยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเนี่ย ให้เรากดปุ่มยืนยันตัวตนผ่านกรุงศรี iConfirm นะ แล้วก็จะได้ QR code มา ให้เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะ แล้วก็ไปสถานที่ตามนี้เลยนะครับ ธนาคารกรุงศรีทั่วประเทศ สำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ สาขากรุงศรีออโต้ ศูนย์บริการบัตรเครดิตที่โฮมโปรมี 7 สาขานะ กรุงศรีเฟิร์สช้อย 8 สาขา สาขาเงินติดล้อทั่วประเทศ เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้านค้า 7-Eleven ทั่วประเทศ Global House ทั่วประเทศ แล้วก็หลักทรัพย์กรุงศรี 11 สาขานะครับ เราสามารถแจ้งยืนยันตัวตนแอป KMA แล้วก็ให้ที่ร้านเนี่ยสแกน QR code หรือสแกนที่เครื่องก็ได้นะครับ จากนั้นแล้วก็เสียบบัตรประชาชนเลือกรหัสไปรษณีย์ที่ถูกต้อง จากนั้นก็กดตรวจสอบข้อมูลและยืนยันเนี่ยก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีข้อความเข้ามาว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการยืนยันตัวตนผ่าน NDID นะ เราก็จะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปธนาคารอื่นเนี่ย โดยเราก็เลือกแอปธนาคารที่เราสามารถยืนยันตัวตนไปได้ แล้วเราก็เข้าไปในแอปธนาคารนั้นๆเนี่ย เมื่อเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่แอป KMA ทีหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนที่ 7 นะครับ หน้าเปิดบัญชีธนาคารก็ให้กรอกข้อมูลให้หมดนะ ชื่อ เพศ สถานะ อาชีพ เบอร์โทร ขั้นตอนที่ 8 ยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า ก็ถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับ ทำตามคำแนะนำก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 9 ตั้งรหัสผู้ใช้งานและ PIN เพื่อเปิดใช้งานแอป KMA และขั้นตอนที่ 10 นะ ก็เปิดบัญชีสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นเพื่อเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้แล้วก็จะสามารถเปิดบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ ดอกเบี้ยสูงสุด 1.5% ของธนาคารกรุงศรีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปผมและสามารถเปิดบัญชีตามที่ผมพูดได้แล้วนะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าเปิดได้แล้วนะสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย